จากนั้นนะคะเราลองมากำหนด field แบบ checkbox ดูบ้างกับแบบ radio button ดูบ้างนะคะ บอกว่าเราต้องการจะถามให้เขากรอกข้อมูลนะคะว่า เขาเป็นเพศไหนนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยเราจะใช้ตัวเลือกนะคะ ก็คือตัวส่วนของ radio button ตัวนี้ เราก็พิมพ์หัวเรื่องเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม radio button นะคะเคาะเว้นวรรคนิดนึง แล้วก็ใส่ข้อความ ที่ใช้อธิบายนะคะ จากนั้นก็ใส่ radio button ตัวที่สอง เพื่อที่จะใส่ตัวเลือกตัวที่สองให้เขาคลิกเลือกนะคะ และในเพศนี้เราก็จะได้นะคะสองตัวก็คือชายกับหญิงให้เขาคลิกเลือกเอา เวลากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มนะคะ เราต้องการทราบสถานภาพของเขาว่าเขาแต่งงานแล้วนะคะ หรือยังไม่แต่ง เราจะใช้ตัว checkbox นะคะ ให้เขาเลือก ในการคลิก ข้อมูลนะคะ ที่เขาจะกรอกในแบบฟอร์ม สถานภาพนี้เป็นโสด ขอโทษค่ะ หรือสมรสแล้ว หรือว่า หย่าร้างแล้วนะคะ เราก็ใส่ตัวเลือกนะคะของตัว checkbox ลงไป ทีนี้มากำหนดนะคะ คุณสมบัติของตัว Radio Button กับตัว Checkbox กัน ตัว Radio Button นั้นเราจะกำหนดคุณสมบัติได้นะคะ โดยการกำหนดส่วนของชื่อของ Radio Button คือตรงนี้ นะคะ เราก็กำหนดไปนะคะ ว่าชื่อ field ตัวนี้จะชื่ออะไร ถ้าเกิดว่าตัวเลือกสองตัวนี้เราจะให้เลือกและเก็บค่าเท่ากันนะคะ เราจะตั้งชื่อของ field เป็นชื่อเดียวกันได้ แต่ค่าที่จะเก็บนั้นจะแตกต่างกัน Check value ก็คือสิ่งที่เขาจะเก็บลงไปในในฐานข้อมูล ในที่เก็บส่งลงไปในเว็บเซิร์ฟเวอร์หรือส่งไปให้เรานะคะ ซึ่งจะเก็บค่าอะไร ตรงนี้เราจะเก็บค่าหนึ่ง check value หนึ่งถ้าหนึ่งจะหมายถึงผู้ชายนั่นเอง แล้วก็มาคลิกที่ตัวเลือกที่สอง เราก็ตั้งชื่อแบบเดียวกันได้ นะคะ แต่ check value ต้องแตกต่างจากตัวแรก แล้วก็กำหนดเป็นสอง check value สองคือผู้หญิง นะคะ ส่วนสถานภาพนะคะ ตรงนี้ checkbox ตรงนี้เราก็มากำหนดเหมือนกัน ก็คือ ชื่อของ field นั้นจะชื่ออะไรนะคะ ชื่อของ field นั้นตรงนี้อาจจะกำหนดว่าเป็น status Check value แรกถ้าโสดให้เก็บค่านะคะ เราจะเก็บเป็นข้อความก็ได้นะคะ นะคะก็คือโสด single นะคะโสด แล้วก็มาเลือกตัวเลือกที่สองนะคะชื่อ field เดียวกัน เราสามารถกำหนดชื่อเดียวกันเพื่อเราจะใช้ในการเลือกหลายๆตัวเลือก แล้วก็ใส่ข้อความนะคะลงไปว่า check value ถ้าเกิดว่าเขาเลือกตรงนี้ก็คือเขาสมรสหรือเขาแต่งงานแล้วนะคะ แล้วก็มากำหนดตัวเลือกให้กับโทษค่ะแล้วก็มากำหนดนะคะ value แล้วก็ name ให้กับตัวเลือกที่สามชื่อ field เดียวกันนะคะ check value ตรงนี้แล้วก็จะเลือกเราจะใส่เป็นเลขสามนะคะสามก็หมายถึงหย่าร้างนั่นเองให้เราสามารถที่จะเลือกใส่ได้นะคะว่าจะเป็นข้อความหรือจะเป็นตัวเลข นี่คือลักษณะของ field นะคะแบบ checkbox นอกจากนี้เรายังสามารถกำหนดสถานะการเริ่มต้นของการตัวเลือกได้นะคะ Checked ก็คือเข้ามาปุ๊บให้เลือกตัวไหนก่อนเป็นตัวแรก ถ้าเราเลือก Checked คือมาถึงปุ๊บ เขาจะไปคลิกนะคะที่ช่องของหย่าร้างก่อนทันที หรือ Unchecked คือไม่เลือก ถ้าเราบอกว่านะคะกลุ่มผู้ชมที่เข้ามาชมเว็บไซต์ของเราส่วนใหญ่เป็นโสด ถ้าคุณเลือกโสดไว้แล้วคุณ Checked เวลาเขาสั่งเปิดฟอร์มนี้เข้ามานะคะ ฟอร์มนี้ก็จะถูกเลือกเป็นโสดขึ้นมาทันที เราจะเลือกเป็น uncheck นะคะ แต่ในกรณีที่นะคะเรากำหนดตัว checkbox หลาย ๆ ตัวเลือกแบบนี้ แต่อยู่ในหัวข้อเดียวกัน แต่เราให้เขาเลือกได้หลายอย่างนะคะ การกำหนดชื่อตัวแปรตรงนี้เราต้องกำหนดให้แตกต่างกัน เพราะว่าตัว checkbox แต่ละตัวถือว่าเป็นตัวแปรคนละตัวนะคะ เก็บค่าคนละค่านั่นเอง แต่อันนี้ที่เราตั้งตัวแปรเดียวกัน เพราะว่าสถานภาพนั้นเราให้เขาเลือกได้แค่หนึ่งอย่างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปกำหนด checkbox ที่มีลักษณะให้ตัวเลือกให้เขาเลือกได้มากกว่าหนึ่งทางเลือกนะคะถ้าคือเลือกได้มากกว่าหนึ่งอย่างแล้ว เราต้องกำหนดตัวแปรคนละตัวกันนะคะ หรือคนละชื่อกันนั่นเองนะคะ ไม่งั้นข้อมูลนะคะ ตัวเลือกสุดท้ายจะไปทับกับตัวแปรของตัวเลือกที่มีการเลือกไปแล้วนั่นเอง แต่การกำหนดตัวเลือกลักษณะแบบนั้น เดี๋ยวเราจะสามารถกำหนดได้วิธีหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัว Radio Group แทน ซึ่งเป็นลักษณะตัวเลือกหลาย ๆ ทางเลือก แต่เลือกได้แค่หนึ่งทางเลือกนะคะ